ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุซึ่งเป็นที่พูดถึงกันเยอะเป็นเครื่องบินเล็กใช่ไหม
เป็นเครื่องบินเล็กชนคนค่ะ
ที่ลำพูน
ใช่ค่ะ
ชนได้ยังไงเหตุการณ์นี้เป็นยังไง
คือเป็นเครื่องบินเล็กเนี่ยกำลังลงจอดนะคะ แล้วก็ไปชนกับคนที่มาวิ่งออกกำลังกายอยู่ในสนามบินแห่งนี้
อืม
ใช่คือ
อืมอืม
คือสนามบินเนี่ยเป็นสนามบินของเอกชนนะคะชื่อว่าสนามบินสหพัฒน์อยู่ที่หมู่ห้าตำบลป่าสักอำเภอเมืองลำพูน
อืม
เหตุการณ์เกิดคืนวันพฤหัสประมาณสองทุ่มนะคะ นี่คือเครื่องบินเล็กที่ว่านะคะ คือสภาพความเสียหายเนี่ยใบพัดหน้าปีกเครื่องบินด้านขวา มีรอยแตก ล้อหลังซ้ายก็แตก แล้วใกล้กันนะคะ พบศพชายสภาพลำตัวขาดสองท่อน ใกล้กันกับศพผู้ชายคนนี้เจอโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง หูฟังโทรศัพท์อีกหนึ่งเส้น ทราบชื่อภายหลังว่าผู้ตายคือคุณสิทธิเดชแซ่ลี่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
อืม
ส่วนคนขับเครื่องบินค่ะ คือคุณรามสุภาอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นญาติของนักการเมืองชื่อดังนะคะ
ผมเอ่ยได้ไม่เป็นไรฮะเป็นน้องภรรยาของคุณเนวินชิดชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นน้องภรรยาแล้วก็ยัง
น้องคุณกรุณาชิดชอบอ่ะน้องชาย
ใช่ ซ้อต่าย แล้วก็ยังเป็นลูกชายของคุณคะแนนสุภาด้วย ซึ่งเป็นนักธุรกิจคนดังของเชียงใหม่
อืมอืม อืม
ก็มีตำแหน่งเนี่ยจริงๆบินไปที่นี่ก็เพราะว่ามักจะต้องไปประชุมบอร์ดบอร์ดของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ เห็นว่าวันนั้นก็อยู่ดีๆก็ขาดจากการประชุม
อ๋อ
แล้วคนในการประชุมก็งงสุดท้ายคือมาเกิดเหตุนี้
อืม
นะคะ
นี่ฮะ
ตอนที่ชนเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นตอนที่เดินทางมาจากสนามบินดอนเมืองมาลงที่นี่
อืม
พอตอนลงปุ๊บ ผู้ตายกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่กลางรันเวย์สนามบิน
อืม
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนพลตำรวจตรีมงคลสัมภวผลบอกว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้ทำงานในสนามบินนะคะทำงานในโรงงาน
ก็เป็นสนามบินสหพัฒน์ไง
ใช่ค่ะโรงงานของสหพัฒน์
อ๋อ แล้วออกกำลัง
วิ่งมาออกกำลังซึ่งจริงๆตรงนี้ก็มีคนวิ่งออกกำลังกายกันอยู่เป็นประจำแต่ประเด็นก็คือว่าต้องดูว่าเป็นความประมาทในการขับหรือเปล่า
อืม
ส่วนทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก็บอกว่ากพท.ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะคือจะต้องดูว่าสนามบินแห่งนี้ทำตามมาตรฐานสนามบินไหมทำตามมาตรการที่กพท.กำหนดหรือเปล่าถ้าฝ่าฝืนมีโทษตั้งแต่ปรับไปจนถึงยึดใบอนุญาตการตั้งสนามบินส่วนบุคคล
อืมทางผู้กำกับโรงพักเหมืองจี้ในลำพูนบอกเมื่อวานนี้นะครับสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า จุดนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่ามีถนนพาดผ่านเป็นสี่แยก ถ้าเครื่องบินจะขึ้นลงเนี่ยจะต้องแจ้งประสานปิดถนนและเคลียร์คนออกจากพื้นที่ และพอเครื่องบินลงจอดก็จะเอารั้วมาปิดรันเวย์ จะเหลือแต่บริเวณสี่แยกที่เป็นถนนเปิดให้รถในพื้นที่วิ่งผ่านไปมาปกติจะมีพนักงานไปวิ่งออกกำลังบริเวณนั้น พนักงานสอบสวนเรียกคนที่มีหน้าที่ปิดกั้นถนนมาสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า ก่อนเครื่องจะลงเนี่ยแจ้งประสานว่าจะลงจอดห้าโมงครึ่งตอนเย็นแต่เครื่องบินมาช้ากว่ากำหนด กระทั่งช่วงก่อนเกิดเหตุเมื่อเครื่องบินใกล้จะมาถึงผู้มีหน้าที่ก็ปิดกั้นถนนแล้วแต่บรรยากาศมันมืด ทำให้มองไม่เห็นว่ามีคนเข้าไปออกกำลังกายตรงนั้น ประกอบกับผู้ตายซึ่งถูกปีกด้านหนึ่งชนเข้าไปจนขาดสองท่อนเนี่ยณขณะนั้นอาจจะสวมหูฟังโทรศัพท์แล้วเปิดเพลง อาจจะไม่ได้ยินเสียง สอบปากคำคนควบคุมเครื่องบินให้การว่าหลังจากล้อแตะรันเวย์วิ่งมาระยะหนึ่ง เห็นคนวิ่งออกกำลังอยู่บนรันเวย์ระยะประชิดไม่สามารถหักหลบไปทางด้านซ้ายคือพยายามจะหักหลบไปทางด้านซ้ายแต่ไม่พ้น
ค่ะ
ทำให้ปีกเครื่องบินด้านขวาไปตัดลำตัวผู้เสียชีวิตจนขาด เดี๋ยวเราติดตามผลความคืบหน้ากันต่อ